คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับงวดมาที่ สิบหก พฤศจิกายน หกหก นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ รวมหวยซองนะครับ งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกหก นะครับหวยซองม้าสีหมอกนะครับหวยซองม้าสีหมอกนะครับงวดนี้ให้มานะครับบนนะครับเด่นให้หลักสองหลักห้านะครับวิ่งนะครับให้หลักสองนะครับเด่นสองวิ่งสองนะครับจับคู่ สองห้า สองหก ห้าห้า ห้าหก สองห้า สองหก ห้าห้า ห้าหก นะครับล่างนะครับให้หลักสามหลักหกนะครับ ชอบสามวันนี้จัดเลยนะครับเด่นสามนะครับ สามสอง สามแปด หกสอง หกแปด สามสอง สามแปด หกสอง หกแปด นะครับ ตามต่อนะครับหวยซองเลขนำลาภนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกหก นะครับ เลขนำลาภนะครับข้อมูลบนนะครับให้หลักห้านะครับชอบห้าวันนี้จัดเลยนะครับให้หลักห้าหลักศูนย์นะครับจับคู่ สองตัวบนนะครับ ห้าเจ็ด ห้าสี่ ห้าสาม ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด สามตัวสองชุดนะครับท่านผู้ชม สี่ห้าเจ็ด สี่ศูนย์เจ็ด สี่ห้าเจ็ด สี่ศูนย์เจ็ด นะครับข้อมูลล่างนะครับให้หลักหกหลักเก้านะครับเด่นให้หลักหกหลักเก้านะครับ หกเก้า หกห้า หกสอง เก้าสอง เก้าห้า เก้าเก้า นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หวยซองเลขนำลาภนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ตามต่อนะครับยังอยู่กับหวยซองนะครับอาจารย์กกนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ อาจารย์กกนะครับสามตัวนะครับให้มานะครับท่านผู้ชม ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง สี่ หก สอง ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สองตัวนะครับ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เจ็ด ระวังเบิ้ลนะครับ สอง สอง ห้า ห้า นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับอาจารย์กก นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกขออภัยนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชอบกะจัดนะครับไม่ชอบกะผ่านนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ ตามต่อนะครับงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกหก นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดไต้ฟ้านะครับแอดไต้ฟ้านะครับงวดนี้เด่นให้หลักศูนย์นะครับเด่นศูนย์วิ่งศูนย์ลูดศูนย์นะครับสายวิ่งสายลูดชอบศูนย์วันนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชม จับคู่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด อีกรอบนะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอดใต้ล่านำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกหก หมานหมานเฮงเฮงทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับ รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงสวัสดีครับ